อ่ะ วันนี้วิชาศิลปะนะคะ วันนี้ครูจะรู้จักไหม ศิลปะแนวนี้เด็กๆในชีวิตประจำวันเคยเห็นที่ไหนไหมคะ อ้าว เคยเห็นที่ไหน งานวัด บ้านโตภา ทีนี้ลายนี้ เด็กๆรู้ไหมว่ามันฝึกอะไรเรา ถูกต้องมาแต่ละภาพที่ออกมา มันจะมาจากความคิดสร้างสรรค์ของพวกเรานะคะ อ่าเราอยากได้ วงประมาณไหน เราก็กะเอาได้เลย โดยใช้วงเวียนนะคะเด็กอาจจะมีแค่สองวงหรือสามวง แต่มันจะต้องสมมาตรกันทั้งสองด้าน
ก็มีส่งแล้วนะครับ ภาพนี้ผมไปทำที่บ้านนะ
วันนี้ในชั่วโมงศิลปะของเราก่อนจะเรียนเรามาละลายพฤติกรรมด้วยการทำไมคะตบมือตบมือตบมือตบไหล่ เราออกแบบไปในชั่วโมงที่แล้ว วันนี้เราจะทำได้มากกว่าวาดก็คือเราจะตัดนะคะจากผลงานที่ครูเอามาให้ดู นะคะ เด็กๆว่าวาดแล้วก็ตัดสวยกว่าครูแน่นอนจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เสร็จแล้วเราจะทำการพับด้วยการทำไมคะ พับเป็นสาม เหลี่ยม รอบเดียวได้ไหมเวลาตัดให้หมุนกระดาษด้วย ก็จะได้ประมาณนี้ เด็กอ่ะ แบบนี้ เหรอพับแบบนี้เหรอ แล้วก็พับแบบนี้
สัมผัสได้ไหมครับ
เดี๋ยวดูกันอึ๊บ เออโอเคนะขาดไปหน่อยโชว์โชว์ อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั่วโมงที่แล้วศิลปะเราเรียนเรื่องอะไรทำความรู้ที่ได้ในชั่วโมงที่แล้ว เอามาต่อยอด บูรณาการศิลปะท้องถิ่นว่าอะไร อ่าตุงฟ้าผ่าเราพบเห็นได้ที่ไหน วัด วัดตามงาน ตามงานวัดส่วนใหญ่ที่เขาขายเนาะก็จะเป็นลายดอกไทยๆแบบนี้ แต่วันนี้ครูจะพาพวกเราทำตุงใน แบบแมนดาลา
ที่ถือได้ว่าเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญมีความช่ำชองแล้วก็เป็นผู้สืบสานศิลปะ
เห็นก็จะเป็นอ่าลวดลายประจำยามเนาะลายไทยแต่ตอนนี้เราจะปรับให้มันเป็นลายแมนดาลามาทำตุงนะคะที่มี ลักษณะเล็กน่ารักแต่มีสองแบบด้วยกันหนึ่งแบบฉลุก็คือตัดผ้าฉลุแล้วก็เอามาต่อกันนะคะแบบที่สองก็คือ เอาตัดลายแมนดาลาเอามาแปะนะคะเลือกเอาสองอย่างผ้า กระดาษอังกฤษหรือกระดาษทองกระดาษสีกรรไกร อ่าไอ้ผู้ไข่มุกนะเด็กวิธีการทำเนาะเด็กๆจะมีผ้า นะคะแล้วก็มีกระดาษ อันดับแรกให้ทำไมคะแล้วเราก็เอาดอกมา ดอกลายแมนดาล่ามาติดแต่ละช่องทั้งสองด้าน นะคะ ติดตุ้งติ้งนะคะติดตุ้งติ้งด้านข้างแต่ละช่องให้เรียบร้อยก็เสร็จสมบูรณ์ยากไหมคะ
ได้หรอ ไอ้ลามเนี่ย ไม่เอาดาวไป เอาให้ออก
เอาต่อ เดี๋ยวแล้ว จริงจังก็จริงจังครับ เฮ้ยตั้งนี่ตั้งใจ
แม่นี่สีเข้มจัง
ไปไหน กูเจน หนูได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
กระจกสีในโบสถ์ค่ะ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
เสือชีต้าค่ะ
ใน โอ้ผลงานผลงานได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
ลายไทยลาย ประจำยามครับ
โอ้สวยมากอะตบมือ